ผมกับผมนะ Shorty Bluejova กับ Vindictus Defying Fate เกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นเน้นทำ combo แล้วก็การ parry เป็นหลัก แต่ก็ไม่ได้ยากเหมือน Dark Souls อะไรแบบนั้น จุดเด่นของเกมนี้เลยคือกราฟิกสวยงามมากๆครับ โดยเฉพาะสาวๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครของเรานะฮะหรือว่า NPC ที่อยู่ในเกมนี่เรียกได้ว่างานดีแทบทุกคนครับ และตัวเกมยังมี co-op เล่นกับผู้เล่นอื่นได้แบบ 4 คนอีกด้วยนะครับ แต่ว่าต้องจบบทแรกไปก่อนนะ สำหรับอาชีพตอนนี้มี4อาชีพครับก็คือดาบคู่ ดาบโล่คนนี้ผมโคตรชอบเลยครับ อีกคนหนึ่งก็ชอบไม่แพ้กันครับ คนนี้ใช้ดาบใหญ่ อย่างเด้งเลยครับ ส่วนอีกคนนึงถือเสามาครับ หน้าคล้ายๆพี่จาพนมอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้ปัญหาของผมเลยคือ ผมจะเลือกใครดีระหว่าง2คนนี้เลือกไม่ถูกเลยอ่ะคนนี้ก็โคตรเด้งครับ คนนี้ก็หน้าสวยโอ้ยเลือกไม่ถูกเอา2อย่างมาผสมกันได้ไหม คำตอบคือได้ครับ เกมนี้เราสามารถปรับขนาดได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นไซส์นมก้นเกินอะไรเงี้ยได้ครับโอ้โหเป็นไงใหญ่สะใจจริงๆครับ แบบนี้ผมอย่างชอบ นอกจากนี้ยังสามารถปรับความสูงได้ด้วยนะครับรวมไปถึงกล้ามเนื้อครับ อยากจะแบบเห็นซิกแพคชัดๆไหมล่ะก็เลื่อนได้เลยครับรวมไปถึงอยากให้ผิวเราเงาวะล่ะ ปรับได้ด้วยเช่นเดียวกันนะส่วนชุดก็สามารถดูได้มีให้ดูทั้งหมด 5 ชุดไม่รวมชุดชั้นในนะครับผมของคนนี้ก็เรียกได้ว่าดูดีหมดเลยครับ โดยเฉพาะชุดนี้จริงๆ อีกคนนึงก็มีนะ เป็นชุดที่น่าจะเป็นไวรัลกันไปก่อนหน้านี้แล้วครับ คือดูดีมากจริงๆอ่ะเป็นนักรบยังไงทำไมใส่เสื้อผ้าแค่นี้แต่เดี๋ยวพอท่านผู้ชมเล่นไปสักพักอะครับเราจะสามารถเปลี่ยนตัวละครเล่นได้นะครับแล้วก็จะมีผู้ช่วยเดินตามเราด้วยอีก1คนนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงแรกอยากเล่นใครก็เล่นไปก่อนได้เลยครับ พอเลือกอาชีพได้แล้วเขาก็จะสอนเล่นเลยครับว่าตัวนี้มี combo อะไรบ้างตั้งการ์ดยังไงหลบยังไงนะฮะก็ศึกษาให้ดีก่อนที่จะไปลุยจริงกันละกัน พอเข้าสู่เกมแล้วนะครับดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับซึ่งค่อนข้างสวยเลยนะโหรายละเอียดนี่คือจัดเต็มมากครับผมไม่สามารถทำ frame rate 60 ได้เลยดูจากทรงแล้วนะ frame rate มันน่าจะต่ำกว่านั้นครับโอ้โห นี่คือ NPC นะงานดีขนาดนี้โอ้ 3D ว่าสวยแล้วนะเจอ 2D เข้าไปโอ้โห สวยเหมือนกันครับผมเกมนี้วาดตัวละครสวยจริงๆขนาดลุงยังหล่อคิดดูโอ้ดูในเมืองดิ โคตรสวยอ่ะสวยแบบสวยมากช่วงแรกก็เดิน quest ในเมืองเนาะไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่ขอไปไวๆแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้ดีกว่าเนาะว่าจะพาไปดูต่อสู้แต่ว่าขอคั่นโฆษณาด้วยสิ่งที่น่าสนใจก่อนนั่นก็คือร้านขายพวก costume ครับเป็นไงชุดนี้คือเดี๋ยวเราจะรอซื้อใช่ป่ะแต่พอไปเจอชุดนี้ แม่ดูดู ดูดู <laughs> คือแบบว่า ไม่สู้แล้วได้ไหมปั๊มเงินมาหาซื้อ costume ก่อนแล้วผมก็เล่นไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อเก็บเงินซื้อชุดนี้ครับบอกเลยว่าผมไม่ผิดหวังจริงๆครับส่วนคนที่ซื้อชุดมาแล้วครับเปิดเมนูขึ้นมามันจะมีคำสั่ง fitting room อยู่ เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ที่เมนูนี้นะครับ เมนูนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแบบยกเซตเลยครับ แล้วผมก็แอบซื้อมาอีกชุดหนึ่งด้วยนะฮะ เป็นไง โอ้โหเขาบอกเลยว่าอย่างดีครับผม แต่ว่าชุดเนี้ยดีกว่าครับ ผมชอบสุดแล้ว และถ้าใครไม่พอใจสีชุดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ เราก็คลิกที่ส่วนที่ต้องการก่อน แล้วก็ตรงเนี้ยครับมันจะมีให้เราเลือก pattern ใช่ไหมเราแตะเสร็จปั๊บกด add preset นะครับ มันก็จะมี preset อันใหม่มาให้ แล้วเราก็คลิกดูทีละช่องเลยครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร ผมเห็นคนทำสีเนื้อนะครับ คือแบบใกล้เคียงกับเนื้อเลยนึกว่าโป๊อะเอาจริงๆ เดี๋ยวผมเอาบรรยากาศการต่อสู้ตามเนื้อเรื่องให้ดูบ้างดีกว่านะครับ มา เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงบ้าง โอ้เดี๋ยวนะ มันมีตัวอยู่ข้างบนด้วย เอาอันนี้ก่อน Parry back kick หลบก่อนหลบก่อน เออ ล่วงมาเซ่ล่วงมา โอ้ เดี๋ยวนะ frame rate กระชาก <laughs> แหมภาพก็สวยไง มีของพังแบบนี้ก็อันตรายหน่อยนะ เอเรียบร้อย นี่ก็นักธนูเหรอ back kick ไปล่วง ไอ้นี่ด้วย ต้องโดน ต้องโดนลงมา ตายยัง อุ้ย เดี๋ยวนะ พวกเราอยู่ไหนอะได้ยินแต่เสียง ลงมา เรียบร้อย เกมนี้เรากระโดดได้นะ กด F กระโดดได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยต้องกด E มันจะเป็นการปีนแบบนี้ครับผม คือปกติแล้วจะมุดจะอะไรเงี้ยมันกดเองไม่ได้ไง มันต้องกด E ตามที่เขาบอก เฮ้ย
No end to them. We need to clear a path
ผม จำได้นี่เก่งนี่ว่า เป็น monster ที่เป็นบอสด่านแรกๆอ่ะ แล้วมันก็กลายเป็นกีกี ผมจำได้เลยเกมนี้คือแบบเอาบอสมาเป็นกีกีอู้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันตรายอ่ะ parry อุ้ย parry ได้ทีเดียวเองอ่ะ คิวดิ กิ้งหลบมาก่อนฮิวหน่อยฮิวหน่อย ว้าเป็นไงโคตรชอบเลย เฮ้ยเดี๋ยว หลอดสีขาวจะเต็มแล้วใช่ไหมจะเต็มแล้วใช่ไหมเต็มแล้วครับรอเสียบรอเสียบ เสียบ ท่าก็จะแตกต่างไปกับตอนที่สู้กับบอสเนาะตอนที่สู้กับบอสนี่ท่าจะอลังการกว่านี้ครับ มาทางนี้ต่อมุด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  โอ้โหเบื่อจริงๆเลย ป้อมธนูอย่างเยอะไม่รู้จะเล่นใครก่อน มา กัน ล่วงมา เกี่ยวบ้างดิ ถีบก่อน เอะก็ถีบไปก่อนพูดถึงนักดาบเล่นง่ายมากนะคลิกซ้ายรัวๆแล้วก็คลิกขวา เป็นท่าที่แบบแรงเลยอะ โอเค อุ๊ยอ้าว ยังมีอีกว่ะนึกว่าหมดแล้ว ลงมาลงมา เรียบร้อยจ้าเมื่อไรจะถึงจุด save เนี่ยปั๊มยาต่ออีกหน่อยดีกว่า กลัวกลัวกลัวแล้วเราก็อยากเห็นของดีด้วย <laughs> ไปไปไป บรรยากาศก็วังเวงขึ้นเรื่อยๆครับ มีบันไดเหรออ้าวนี่ไงกล่อง ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าเราจะได้ skill อ่ะจากการเปิดกล่องนี่แหละครับ นี่ไงเห็นไหมดูด้านขวาบนเขาแจ้งเตือนอยู่เนาะแล้วก็บันได
Do you hear that?
ปีนเร็วจังเลยอ่ะช้าๆก็ได้ไม่ต้องเร็วขนาดนั้น <laughs> แหมเห็นแล้วนึกถึงไอ้นี่เลย
Let us join them.
Stellar Blade เลย Stellar Blade นี่เขาขึ้นลงบันไดนี่สุดยอดมาก อ๋ออันนี้มีให้เราคุยใช่ไหมสำรวจ อันนี้คือเป็นแนวหน้าแล้วครับผมทหารฝั่งเราอย่างเยอะเลย เก็บของก่อนถ้าเป็นแสงขาวๆนี่คือของเนาะ นี่คือแนวหน้าแล้วสินะไปไม่มีจุด save อะไม่เป็นไรลุยต่อเลย ถ้ามันจะเจออ้าวอะไรก็พูดเลยถ้ามันจะเจอบอสมันน่าจะมีจุด save แต่นี่ไม่เห็นจุด save เลยเจออ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงเมื่อกี้บอสมันสู้กับคนอื่นอยู่ที่อื่นโอเคโอเค จัดไป back click เหมือนเดิม อันนั้นนั้นนั้น เฮ้ย เพื่อเราตายเป็นกรรม เฮ้ย หลบไม่พ้นเฉยผมก็จะตายเหมือนกันว่ะ ผมจะเอานักธนูก่อนไง กิ้งก่อนกิ้งมีคนหนุนเลย เสียบเฮ้ยถอยถอยถอย เออ กิ้งก่อนกิ้งก่อน เฮ้ย ไอ้นักธนูมันถอยเก่งจังเลยวะ เฮ้ย เอาดิ อีกนิดเดียว เอ้ยกว่าจะเคลียร์ตรงนี้ได้ชุบเพื่อนก่อนเหนื่อยเหนื่อยเลยเหนื่อยเลย เถื่อนจริงๆยาแดงตอนนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือยาเขียวแต่ว่าผมไม่ได้เอาไปใส่ใน shortcut ครับเวลาจะใส่คือกดตัว R นะเขาก็จะให้เราเลือกเลยว่าเราจะใส่ที่ไหนนะครับ เอาเดินมาอีกแป๊บหนึ่งก็เจอจุด save แล้วครับผมโอ้โล่งอกไปทีแสดงว่าด้านหน้าเนี่ยน่าจะเจอบอสของจริงแล้วล่ะที่นี่ก็ทำได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการพักฟื้นเลือดนะครับผมแล้วก็การอัปเกรด ability ต่างๆแต่ว่าเราจะต้องรอให้ได้แต้มมาก่อนซึ่งมันจะได้จากการเปิดกล่องนี่แหละเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะครับแล้วก็ skill แนะนำนะแนะนำว่าให้อัพด้านบนก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้กด active skill ได้ไงอันนี้คือกดเบอร์1เบอร์2เบอร์3อะไรเงี้ยส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวกเพิ่มความสามารถเช่นความแรงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมี passive ด้วยส่วนตัวผมอัพอันนี้ก่อนเลยเพราะว่าขวดยาเกมนี้พกได้2ขวดผมก็เลยอัพอันนี้เป็น3ขวดนะครับแล้วก็มาอัพเกี่ยวกับด้านการโจมตีครับส่วนต่อมาก็จะเป็นการจัดการ follower ที่ผมเล่าให้ฟังก่อนอันนี้ว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวละครเล่นได้นะครับผมหลังจากที่เราเล่นผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะเปลี่ยนได้เลยเต็มที่นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือ fitting room นะครับถ้าเกิดว่าใครเก็บตังค์ครบแล้วก็สามารถซื้อ costume ที่นี่ได้เลยเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นแค่ดูรายละเอียดของตัวละครเฉยๆไม่มีอะไรส่วนอันนี้ก็เอาไว้ฝากของครับเผื่อแบบกลัวของจะหล่นจะอะไรก็ว่ากันไปครับเก็บของไว้ในคลังของเราก่อนได้หลังจากนั้นผมก็ตัดสินใจที่จะวาร์ปกลับมาที่เมืองครับเพราะว่าผมต้องการที่จะไปอัปเกรดแล้วก็ตีบวกอาวุธนั่นเองครับหน้าตาร้านตีเหล็กจะประมาณนี้นะครับผมก็เดินเข้าไปคุยกับ NPC ได้เลยอาวุธของเกมนี้มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่ได้บอกสถานะของมันเลยอะคือมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมมีก็จะได้ status เพิ่มแล้วถ้าเกิดว่าเอาไปตีบวกก็จะได้รับ status เพิ่มไปอีกแล้วถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเยอะๆหลายๆอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะบวก status ให้กับเราหมดเลยอะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยครับที่แตกต่างเลยคือทรัพยากรที่ใช้ในการอัปเกรดเฉยๆอะเอามาว่าใครที่รู้เนี่ยก็พิมพ์บอกไว้หน่อยกันละกันว่าผมเข้าใจถูกไหม หลังจากนั้นก็มาเจอบอสขนแดงตัวที่มันวิ่งหนีไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเขาบาดเจ็บที่ไหล่นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสู้ไหวไหมมาลุย ขนแดงแบบนี้นึกถึงเรดเทอร์ทีเลย มาครับพี่ อ้าวชะงักก่อนเลยเหรอ เฮ้ยชะงักอีกแล้วเหรองั้น skill ไปเลยแล้วกัน ชะงักบ่อยแบบนี้เฮ้ยอย่าหยุด เฮ้ย เกือบ skill ไปก่อนผมไม่ค่อยกด skill ไงจังหวะที่นึกออกต้องกดไปเลย อุ้ยเกือบ โดนไป2ดอกแรก ยังไงพี่ เฮ้ยเกือบ เฮ้ยบัฟ เฮ้ยสีแดงนี่คือ iframe ก็ไม่ได้นะต้องหลบอย่างเดียวเท่านั้นหลบให้พ้นออกมาจากระยะ เออ เออ เออเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงฮิวก่อนดีกว่าไหม โอ้ยฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน <laughs> ฮิวทันปะก็ไม่รู้เพื่อนก็ปล่อยล้มไปยาวๆเลย เฮ้ย skill โอเค เออ เฮ้ยลบเกือบฮิวฮิวก่อน แดงแดง ใจเย็นใจเย็นเสียบ เฮ้ยลบไม่ทันว่ะผมไปตั้งโล่ เพื่อนฟื้นมาแล้ว เออ ลบ เสแล้วเตรียมกด E กด เยี่ยมครับผมหิวก่อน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 ใจเย็นใจเย็น อย่าประมาทอย่าประมาท อุ้ยเกือบ เอ้ยเกือบ เพื่อเราล้มไป2รอบละ ยังไง เจ็บแขนเจ็บแขนมันเจ็บแขนอุ้ย โอ้โหอย่างตึงเลยตัวเนี้ย ตึงสุดๆขนาดมันเจ็บแขนนะถ้ามันไม่เจ็บแขนผมอาจจะแพ้มันได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นก็กลับมาที่เมืองเดิน quest อีกเล็กน้อยนะครับระบบ multiplayer จะเปิดครับเราจะเริ่มเจอผู้เล่นอื่นวิ่งผ่านไปผ่านมาแล้วนะครับอันนี้คือผู้เล่นอื่นนะครับเห็นไหมเนี่ย นี่คือผู้เล่นอื่นนะโอเคทีนี้ quest เนี่ยเขาให้เรากลับไปที่แผนที่ที่เราเคยผ่านไปแล้วนะครับมาบริเวณแถวเนี้ยครับมันก็จะมีจุด warp ที่เป็นสีม่วงๆเปิดขึ้นมาครับเจ้านี่มันเอาไว้เรียกบอสมาสู้ใหม่ครับซึ่งมันไม่ได้สู้ได้ตลอดนะมันมี cooldown ครับผมเคยปราบมันไปแล้วรอบนึงมันต้องรอประมาณ5นาทีหลังจากนั้นกลับมาที่เมืองเดิน quest อีกเล็กน้อยนะครับคราวนี้เขาจะมี co-op battle เปิดขึ้นมาของแท้แล้วนะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะไปสู้กับใครครับและเราก็เลือกได้ด้วยนะว่าจะไปเป็นปาร์ตี้หรือว่าไปเป็นแบบโซโล่ ถ้าเราเลือกไปแบบปาร์ตี้เขาจะหาคนให้เลยแบบอัตโนมัตินะครับไม่สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้ในขณะนี้นะครับผมซึ่งผมลองสู้มาแล้วนะครับสู้นานมากเลยครับเพราะว่าหมีเนี่ยมันถึกมากและมันไม่มีเกจพลังงานด้วยมันไม่ล้มเลยครับแล้วมันก็ใส่เรารัวๆๆล้มกันเป็นผักเลยครับก็แนะนำว่าให้ไปอัปเกรดหรือว่าไปทำอะไรกันมาให้เรียบร้อยก่อนค่อยมาสู้จะดีกว่าครับ เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับเราไปดูการตั้งค่าบ้างดีกว่าครับอยู่ที่รูปฟันเฟืองนะครับแล้วก็ settings เข้ามาก็จะเจอส่วนของ gameplay ก่อนเลยครับมีเรื่องของการล็อกเป้าหมายซึ่งอันนี้ผมล็อกเป็นระยะระยะอยู่แล้วคือการกดเมาส์กลางนั่นเองครับแล้วก็จะมีเรื่องของความเร็วในการหันหน้าจอใช่ไหมใครที่ใช้ controller กับเมาส์จะแยกกันอยู่นะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับใครที่คิดว่าเกมยากไปก็สามารถเปลี่ยนเป็น easy mode ได้นะครับมันมี normal กับ easy นะตอนนี้ส่วนต่อมาจะเป็นกราฟิกนะครับอันนี้ผมเปิดสุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของการเปิด VSync ไว้ด้วยแล้วก็ upscaling ด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าใช้อันไหนครับถ้าเกิดว่าใช้ NVIDIA ก็จะเป็น DLSS เนาะแล้วก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอีกนั่นแหละว่าจะเน้นอะไรจะปิดไปเลยก็ได้หรือว่าจะเน้นภาพสวยเน้น balance เน้นให้แบบ frame rate ลื่นๆอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่เลยครับส่วนภาษานะครับในปัจจุบันก็ยังไม่มีภาษาไทยในขณะนี้นะครับมีแค่อังกฤษเกาหลีจีนเท่านั้นเองครับส่วนเสียงพากย์ก็มีแค่อังกฤษกับเกาหลีเท่านั้นครับส่วนการตั้งค่าเมาส์คีย์บอร์ด controller ก็มาปรับเปลี่ยนได้เลยที่ตรงนี้นะครับ